ซดคำนี้นำบ่าวแม็กเนาะพี่น้องเอ้ย สะใจครับ พริกหน่วยพร้อม ผักกาดสดๆ เลยพี่น้อง อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผดอกปันแจก มันบ่แหกออกได้คือไม้ดอกผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นเขาบ่กิน อันว่าผัวเมียนี้กูมึงอย่าได้ว่า มีแต่ข้อยและเจ้า คำนี้จั่งสิควร คันได้ขึ้นขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนจนผู้ขี่ควายดอกคอนกา คันได้เป็นหัวหน้าอย่าวางท่าดอกมาดใหญ่ คันได้กินต้มไก่อย่าลืมเด้อก้อยกะปอม พี่น้องเอ้ย สละแล้ว สละแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม โอ้ย พี่น้องได้ลาบหมู พี่น้องมื้อนี้ มามามา แซ่บๆ นำบ่าวแม็ก ผักนางอ่างหญ้ามาพร้อมเลยครับ ลาบหมูจานใหญ่ๆ พี่น้อง พริกสด โอ้ย ต้นหอมเฮาก็มี มีฮอดผักอันนี้ ผักแพวเนาะพี่น้อง บักแตง ผักกาด มาครบ มีฮอดแคบหมูพี่น้อง มามา แซ่บๆ นำบ่าวแม็ก ข้าวเหนียวอีพีเด้อครับผม ติบใหญ่ๆ ครับ โอ้ย หิวข้าวคักเด้อนี่ ทางใกล้ทางไกลพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังใจทางด้านเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบบ่าวแม็กพากินเนาะ ครับผม หอมผักแพวพี่น้อง ครับ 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 แคบหมูสะออมแซ่บครับ ซดเอาพี่น้อง ยังสะใจ สุดยอดครับ โอ้ อันนี้ใส่พริกลาบเหนือเด้อพี่น้อง มันสิหอมบักแคนเพิ่นว่า จักมันเป็นจั่งใด บ่าวแม็กก็บ่รู้กันบักแคน แต่ว่าแซ่บ หอมดีขนาด ซดคำนี้นะบ่าวแม็กโลดพี่น้องเอ้ย สะใจครับ อยากเข้านะพี่น้อง มา ใส่หนังพี่น้อง สาวออมเฮ็ดให้ กิโลนึงเต็มๆ โพดแล้ว พริกหน่วยพร้อม ผักกาดสดๆ เลยพี่น้อง ป๊าด บ่ได้กินโดนแล้วเด้อเนี่ย กินแต่ลาบเนื้อ พริกน้อยเฮา โอ้ สดๆ จากต้นเลยพี่น้องเอ้ย ผักแพวนี่หอมหอม สะระแหน่เฮาพุ้นนะ พอแล้ว หนังนี่ต้มกำลังพอดีเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอด ใส่บักพริก แซ่บอีหลีพี่น้อง แถมน้ำ กินเบิดนี่ก็โพดแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้นอนละคืนนี้ กินเบิดนี่ได้ไปแล่นออกกำลังกายเทื่อนึงก่อน จั่งได้หลับมานอน โอ้ แคบหมู <coughs> ถืกใจบ่าวแม็กคัก ผักแพวนี่ก็คักพี่น้อง โอ้ย มา อย่างคักเลยครับ เผ็ดครับ สุดยอดเลย เข้ากันดีขนาดเด้อกับพริกเขียวเลย ลาบหมู คักพี่น้อง กินบ่ <coughs> สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แซ่บขนาดพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าอันนี้เฮาไว้กินอีกหลังคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวก่อนครับผม มื้อนี้ โอ้ สุดยอดอีหลีครับผม สาวออม ฝีมือสาวออมสุดยอดเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามกัน เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวแม็กทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็ขอลากันไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ